สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน Channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เชลซีนะครับ คิดที่จะซื้อชูเอาเฟลิกซ์แบบถาวรในราคา แปดสิบแปด ล้านปอนด์นะครับ รวมไปถึงมาอัปเดตอนาคตเบนชิเวลกับโค้ชใหม่ของเชลซีกันด้วย รอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยนะฮะ ใครที่กำลังมองหาโรงเรียนดีๆ ต้องโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok เลยนะครับนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School นะฮะ เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยครับ ยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง เนี่ยสามารถสมัครเข้าเรียนมหาลัยต่างประเทศได้ ได้รับการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศนะครับ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นั่นเอง ติดต่อได้ที่ทางเพจ หรือโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ทิ้งเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ ฝากไปอุดหนุนกันด้วย ขอบคุณทาง Suzuki ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ซูซูกิ สวิฟท์ จี แอล เน็กซ์ มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น มีแต่งคอนโซล แต่งแผงประตูลายเคฟลา จอทัชสกรีน เจ็ด นิ้ว เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ด้วยนะครับ พบกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันต้องไปที่ร้านนี้เท่านั้นเลยนะครับ Kodcool Perfume นะฮะ Shopee ก็มี Lazada ก็มีเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มมีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่น Dior Chanel Jo Malone มีครบนะฮะ แล้วก็เจ้าของเป็นแฟนเชลซีเหมือนกันอยากได้กลิ่นไหนถามได้ น้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายไปหาสาวๆมีหมด แล้วก็ใน Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลดจากช่อง Peter Boat ด้วยนะครับ สั่งครบ หนึ่งพัน บาท ได้ลด หนึ่งร้อย บาท แล้วก็มีส่วนลดค่าส่งด้วย ห้ามพลาดเด็ดขาดไปอุดหนุน Kodcool Perfume กันเยอะๆนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันอัปเดตกันที่เรื่องของแบ็กซ้ายหน้ามนที่ชื่อเบนชิลเวลกันก่อนละกัน อ่าเป็นรายงานจากเดวิดออนสตีนเลยครับ นักข่าว tier หนึ่งของ The Athletic ยู เค เมื่อวานมาคนแรกนะครับช่วงบ่ายๆ บอกว่าก่อนหน้านี้อนาคตของเบนชิลเวลกับเชลซีเคยไม่แน่นอน เพราะว่าสัญญาเหลือแค่ สอง ปี แล้วก็มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสนใจอยากดึงตัวไปเสริมทัพเป๊ปเนี่ยชอบมากแต่ล่าสุดครับแมนซิตี้น่าจะอกหักแล้วครับ เพราะว่าเบนชิเวลกำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเชลซี จะขยายจากสัญญาเก่าเนี่ยที่เหลือถึงปี สองพันยี่ ยี่สิบห้า เพิ่มไปเป็น สองพันยี่สิบเจ็ด ก็คือขยายจากเก่า สอง ปี แต่ถ้าเกิดคุณนับจากปัจจุบันเนี่ย สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เท่ากับว่าเบนชิลเวลจะมีสัญญากับเชลซีอีก สี่ ปีนะครับ รายงานบอกว่านี่นับเป็นหนึ่งในไม่กี่ข่าวที่เป็นข่าวดีของเชลซีตอนนี้ เพราะว่าทีมกำลังวุ่นวายมาก เจ้าตัวเคยโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานหลายครั้ง โดยเฉพาะที่ เอ ซี แอล เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดนะครับ แต่ว่าก็กลับมาเล่นด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิม ฝั่งฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ รายงานตรงกันว่าชิเวลกำลังจะต่อสัญญากับเชลซีในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วนะครับ ตอนนี้นักเตะตอบรับเงื่อนไขแล้วก็ข้อตกลงทั้งหมดจากสโมสรแล้ว ทุกอย่างจบเรียบร้อยอยู่กับเชลซีต่อไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แน่นอน แล้วก็คาดว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการในอีกไม่ช้านะครับ ถือเป็นข่าวดีจริงๆนะครับ เรื่องชิลลี่อยู่ต่อ คือตอนที่หายเจ็บ เอ ซี แอล กลับมาลงสนามใหม่ๆ เห็นได้ชัดว่าตอนนั้นไม่เหมือนเดิมนะจนเชลซีต้องไปซื้อมาร์คคูคูเรยามาเมื่อช่วงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว เพราะว่าชิลลี่กลับมาเหมือนจะไม่เหมือนเดิม แต่พอให้เวลาได้เคาะสนิมแบบจริงๆจังๆเนี่ย ประมาณเกือบเกือบปีนึงเนี่ย เออ ก็พูดได้เต็มปากว่าตอนนี้ฟอร์มการเล่นกลับมาดีเต็มตัวอีกครั้งก็ยืนหนึ่งเรื่องตำแหน่งแบ็กซ้ายของเชลซีนะครับ วิ่งยิ่งถ้าเกิดเป็นแผนหลังสามเนี่ย จะใช้งานชิลเวลได้เป็นประโยชน์มาก เพราะว่าผมว่าพอเป็นฟูลแบ็กเนี่ย ถามว่าชิลเวลเล่นได้ไหม ก็เล่นได้ครับ แล้วก็เล่นดีด้วย แต่ว่าในแง่ของอิสระในการเติมเกมรุกเนี่ย มันจะน้อยลง แต่พอเป็นวิงแบ็กเนี่ย ชิลเวลไม่ใช่แบ็กประเภทที่ตะลุยพาบอลขึ้นไปเองเก่งนะ แต่เป็นคนที่ผมว่ายืนตำแหน่งเก่งว่ะ คือถ้าเอาแบบตะลุยพาบอลไปเก่งเนี่ย ผมว่าเป็นฝั่งขวาริสเจม แต่ฝั่งซ้ายชิลเวลจะแบบเนียนหาตำแหน่งแลบเข้าไปในกรอบเขตโทษ ผมว่าสัญชาตญาณตรงนี้น่าจะเรียนรู้จากมาร์กอสอลอนโซมาเยอะ คือแบบกองกลางได้บอลอยู่นะครับ แล้วแกวิ่งเนียนเข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วก็กองกลางตักโด่ง อาจจะเป็นโควาซิช เป็นเอนโซตักโด่งเข้าไปแล้วชิเวลได้หลุดไปได้ยิงบ้าง ได้ลุ้นเปิดเข้ามาบ้าง ผมว่าอันนี้คือจุดเด่นหลักของเบนชิเวล เป็นคนที่หาพื้นที่ในการเติมเกมรุกดี แล้วก็ความเร็วก็พอมี เพราะฉะนั้นพอเป็นหลังสามเนี่ย แกเลยจะมีอิสระในการเติมพื้นที่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นหลังสี่อาจจะมีบ้าง แต่ไม่ได้เยอะเท่าหลังสาม เพียงแต่ว่าถ้าเป็นหลังสี่แกยังเป็นตัวจริงได้อยู่ไหม ก็ยังเป็นได้นะครับ ส่วนกับคูคูเรย่าเนี่ยโอเคนั้นล่าสุดคูคูเรย่าอาจจะได้ลงก่อน แต่ดูแล้วแฟรงค์ ลัมพาร์ดน่าจะเลือกจากความฟิตนะครับ แล้วก็คงกะจะว่าพักตัวหลักหลายๆคนเอาไว้รอเจอกับเรอัลมาดริดในเกมวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับ เดี๋ยวรอสโมสรประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าจะต่อสัญญาเมื่อไหร่ แต่ไม่พลาดแน่นอนแล้วครับ เพราะว่าเทียนหนึ่งทั้งโรมาโน่ทั้งเดวิดออนสตีนมากันครบ ดีใจที่อยู่กันยาวๆ แบ็กซ้ายก็ต่อสัญญายาว แบ็กขวาก็ต่อสัญญายาว เรียกว่าฟูลแบ็กหายห่วง จริงๆตัวสำรองก็หายห่วงนะ ฝั่งซ้ายคุณก็มีคูคูเรย่าอีกคนนึง ฝั่งขวา คุณก็ไปซื้อมาโลกุสโตมาแล้วอีกคนนึง เรียกว่าตำแหน่งฟูลแบ็กเชลซีคือหายห่วงกันแบบยาวๆนะฮะ อ่ะทีนี้ครับมาดูข่าวใหญ่วันนี้ดีกว่านะครับจากฟาบริซิโอโรมาโนเป็นอนาคตของชูอัลเฟลิกซ์นะครับซึ่งอ่าโรมาโนลงทั้งข้อความแล้วก็อัดคลิปลง YouTube ด้วยนะครับซึ่งผมจะแปลจากใน YouTube ให้ฟังละกันเพราะว่าจะพูดละเอียดกว่าใน Twitter จะยาวกว่านะครับ ในคลิป YouTube ครับฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่า แม้ว่าตอนนี้บอร์ดเชลซีจะยังไม่ได้เคาะนะครับว่าผู้จัดการทีมถาวรคนใหม่เป็นใครแต่ก็มีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารภายในเกี่ยวกับอนาคตของชูอัลเฟลิกซ์ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เป็นเชิงบวกแล้วก็เชลซีมีแผนที่จะทำทีมฤดูกาลหน้าโดยมีเฟลิกซ์เป็นนักเตะเชลซีถาวร พูดง่ายๆบอร์ดบริหารประทับใจฟอร์มการเล่นแล้วก็อยากจะซื้อขาดต่อจากแอตมาดริด ข่าวบอกว่าเชลซีเนี่ยชอบความสามารถของเฟลิกซ์นะชอบทัศนคติชอบสภาพจิตใจ เป็นคนใจสู้นะฮะส่วนในมุมนักเตะเนี่ยก็มีความสุขครับที่จะได้อยู่กับเชลซีต่อไปเพราะว่าเฟลิกซ์ค่อนข้างชอบกรุงลอนดอนชอบเพื่อนร่วมทีมชุดนี้ชอบบรรยากาศที่นี่ ซึ่งเดี๋ยวเชลซีต้องรอลุ้นอีกสองอย่างถ้าจะเอาเฟลิกซ์คือตอนนี้ในมุมบอร์ดบริหารโอเคบอร์ดอยากได้ในมุมนักเตะเองเฟลิกซ์ก็อยากอยู่กับเชลซีต่อแต่อีกสองข้อที่ต้องลุ้นคืออะไรอย่างแรกก็คือเดี๋ยวรอเคาะกุนซือถาวรคนใหม่ก่อนว่าโอเคไหมถ้ากุนซือถาวรคนใหม่ โอเคที่จะเซ็นกับเฟลิกซ์อ่ะอันนี้ด่านแรกและด่านสุดท้ายนะครับก็คือต้องไปคุยค่าตัวกับแอตมาดริดนะครับซึ่งแอตมาดริดตั้งค่าตัวไว้แพงนะครับเขาตั้งไว้หนึ่งร้อยล้านยูโรแต่ถ้าตีเป็นปอนด์ก็คือแปดสิบแปดล้านปอนด์นะครับทำไมเขาถึงตั้งไว้แพงอ่ะก่อนปล่อยยืมเขาเพิ่งต่อสัญญาเพิ่มแล้วก็ตอนที่เขาไปฉีกสัญญามาจากเบนฟิก้าเขาก็ฉีกมาค่าตัวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้านยูโรเลยนะตอนไปฉีกสัญญามาจากเบนฟิก้าคือตอนนั้นมีเงินเพราะว่าขายกริสมันให้บาร์ซ่าไงแล้วก็ไปฉีกสัญญาเอาเฟลิกซ์มาเพราะฉะนั้นแอตมาดริดเขาก็มองว่าเขาก็ซื้อมาร้อยกว่าล้านอ่ะเขาก็อยากขายได้ได้ได้ราคาประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรเหมือนกัน คาดว่าเชลซีจะเริ่มเจรจาเรื่องอนาคตเฟลิกซ์เพิ่มเติมเดือนหน้านะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะต่อรองได้หรือเปล่าแล้วก็เชลซีเนี่ยเหมือนอยากจะดูฟอร์มของเฟลิกซ์ในเกมเจอกับเรอัลมาดริดแบบเต็มตาด้วยซึ่งจะเป็นนัดที่พิสูจน์ความสามารถของเฟลิกซ์ได้ดีที่สุดนะครับ มุมมองแฟนบอลต่างประเทศนะครับจากที่อ่านมาพอมีข่าวนี้ของโรมาโน่มาเนี่ยคนตั้งโพลตั้งข้อมูลข้อมูลเต็มกันเต็ม Twitter เลยครับพวกแฟนบอลต่างประเทศเขาก็ดูจะมองว่าอืม ถ้าเป็น rate ค่าตัวประมาณนี้หนึ่งร้อยล้านยูโรหรือแปดสิบแปดล้านปอนด์ส่วนใหญ่มองตรงกันนะว่าแพงไปถ้าเทียบกับฟอร์มการเล่นบวกกับโอ้โหเชลซีไปเซ็นล่วงหน้ากับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแล้วด้วยตำแหน่งมันก็ก็ค่อนข้างชนกันนะครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลต่างประเทศก็ดูแบบ มองว่าคือเขาก็ไม่ได้ anti กับเฟลิกซ์นะแต่เขา anti กับค่าตัวที่มันมันแพงเวอร์เกินไปนะฮะส่วนมุมมองผมเนี่ยผมว่าก็แพงไปจริงๆเพราะว่าอะไร คือถ้าเกิดเชลซียอมจ่ายแปดสิบแปดล้านปอนด์เนี่ยอย่าลืมนะ ว่าเราก็เสียค่ายืมไปสิบล้านปอนด์แล้วอะและไอ้สิบล้านปอนด์ค่ายืมมันไม่ได้ยืมเต็มหนึ่งซีซั่นด้วยอย่างลูกากูอะค่ายืม หกเจ็ด ล้านเองใช่ไหมเต็มซีซั่นอันนี้ครึ่งซีซั่นสิบล้านเท่ากับว่าโอ้โหคุณเสียค่ายืมไปสิบล้านถ้าจะต้องไปจ่ายค่าตัวอีกแปดสิบแปดรวมแล้วมันเก้าสิบแปดล้านปอนด์ผมว่ามันก็แพงไปจริงๆครับผมว่าต้องต่อรองหน่อยต้องต่อรองนะครับผมว่า สักเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบกลางๆเนี่ยคือโอเคแหละว่าแอตมาดริดก็คงแบบใครจะไปอยากขายว่า rate ค่าค่าตัวเท่านั้นแต่ว่าผมว่าเชลซีต้องรู้จักต่อรองให้เป็นนะไม่ใช่เขาอยากได้เท่าไหร่แล้วก็ไปยอมจ่ายหมดเลยอย่างมูดริกก็ค่าตัวเขาอยากได้รวม add-on ร้อยล้านก็ยอมจ่ายเอนโซก็ร้อยห้า ก็ยอมจ่ายใช่ไหมครับเพราะว่า อยากได้เราก็อยากได้ด้วยแต่ว่าเราก็โดนทีมหลายๆทีมโก่งค่าตัวมาหลายรอบแล้วต้องรู้จักลองต่อรองบ้างนะครับสำหรับผมเนี่ยผมว่า ชูเอาเฟลิกซ์ ข้อดีคือมันหวือหวา มันมีความสามารถเฉพาะตัวมันกล้าเล่นท่ายากๆในพื้นที่แคบๆแต่ข้อเสียของเฟลิกซ์มีหลักๆสองอย่างอย่างแรกคือห่วงบอลเล่น one man show โชว์เยอะไปหน่อยไม่ค่อยส่งให้เพื่อนนะครับและอย่างที่สองก็คือมันยิงไม่คมครับจังหวะทีเด็ดทีขาดต้องเป็นประตูต้องเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือเนี่ยเฟลิกซ์ไม่คมนะครับอันนี้คือปัญหาของเขาซึ่งถามว่าน่าลองเสี่ยงให้อยู่ต่อไหมคือถ้าถามผมเนี่ยผมมองแบบนี้ ถ้าคุณดูเบื้องต้นตอนนี้เลยค่าตัวแพงฟอร์มประมาณนี้ผมว่าหลายคนน่าจะมองว่ามันมันแพงเกินไปว่ะแต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งนะมุมนึงที่ผมคิดก็คือ เฟลิกซ์เนี่ยตอนอยู่แอตมาดริดผมเคยพูดมาเสมอว่ามันไม่ได้เล่นแบบนี้ครับเฟลิกซ์ตอนอยู่แอตมาดริดมันไม่ได้เลี้ยงตะลุยเยอะมันแค่คล่องตัวจับบอลส่งแล้วก็ไม่เข้ากับแผนของโค้ชแต่พอเริ่มเห็นเขาในบอลโลกเออมันไม่เหมือนกับสโมสรว่าแล้วมาดูเล่นกับเชลซีเนี่ยตอนแรกผมมองว่ามันเล่นคล้ายไคฮาแวร์ตซ์คือตอนอยู่แอตมาดริดแต่มันคล้ายฮาแวร์ตซ์จริงเว้ยแต่มาดูเวอร์ชันเชลซีมันไม่เหมือนฮาแวร์ตซ์เลยผมถึงรู้สึกว่าในระยะเวลา หกเจ็ด เดือนหลังเนี่ย ผมเห็นเฟลิกซ์ไม่เหมือนเดิมกับตอนอยู่แอตมาดริดและผมมองว่ามันมันเป็น feeling แบบ มันเพิ่งได้กลับเข้าสู่ธรรมชาติของตัวเองสู่จุดที่ตัวเองชอบเล่นได้แค่ประมาณครึ่งปี ใจหนึ่งผมก็เลยคิดว่าสมมุตินะ ถ้าได้ลองเล่นกับระบบที่มันเป็นเกมรุก ได้อยู่ในสถานที่ที่เขาอยากเล่นจริงๆอ่ะ ถ้าได้อยู่ต่อปีหน้า ผมว่าอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะสำหรับเฟลิกซ์ เพราะว่าพรสวรรค์มันมีแล้วอ่ะ ความคล่องตัวการกล้าเล่นลูกยากๆพวกเนี้ย มันมีความหวือหวาตรงนี้อยู่ แต่เหมือนกับพื้นที่สุดท้ายการตัดสินใจพวกนี้บางทีห่วงบอลไปบ้าง บางทีไม่คมไปบ้าง บางทีถ้าได้เล่นเรื่อยๆ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ เพราะเหมือนที่ผมบอกว่าเฟลิกซ์มันเล่นแบบบอลรัดกุมมาตั้งกี่ปีอะแล้วมันเพิ่งได้เล่นแบบบอลมีอิสระแค่ครึ่งปีเอง บางทีมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ไง เพียงแต่ต่อให้ผมจะมองมุมเนี้ย ค่าตัวมันก็ต้องสมเหตุสมผลด้วย คุณจะไปจ่าย แปดสิบแปด ล้านปอนด์ ผมว่าก็แพงเวอร์ไปจริงๆนะครับ และอย่าลืมตำแหน่งเนี้ย เรามีถ้าจะเอาเฟลิกซ์นะ มันจะมีทั้งเฟลิกซ์ มีเมสันเมาท์ มีเอ็นคุนคู หรือแม้แต่ฮาแวร์ตซ์ก็พอเล่นได้ บทบาทกลางรุกเนี่ย คือมันจะมี สี่ คน แต่ไอ้ตำแหน่งนี้โดยส่วนใหญ่แล้วโค้ชก็เต็มที่ก็ใช้แค่ หนึ่งถึงสอง คนอ่ะ ผมว่ามีปล่อยอ่ะอย่างน้อยๆ คนถึง สอง คนแน่ๆ ถ้าคิดจะเอาชูเอาเฟลิกซ์นะครับ อ่ะ แฟนเชลซีคิดเห็นยังไงลองแสดงความเห็นกันมา โดยส่วนตัวผมมองว่าเซ็นได้แต่ค่าตัวต้องไม่แพงขนาดนั้น ถ้าได้สักประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ เออ อันนี้ผมว่าคุยกันได้หน่อยนะครับ แต่เชลซีคิดจะทำอะไร คิดจะใช้เงินอะไรต้องรอบคอบนะ เพราะว่าข่าวต่อไปมันชวนคิดครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่ชวนปวดหัวทีเดียว อ่า อันนี้เป็นคอลัมน์ของฟิลิปบัคกิงแฮมนะครับ เป็นนักข่าวของ Athletic ยู เค เขาเขียนคอลัมน์วิเคราะห์นะ ย้ำนะครับว่าเป็นคอลัมน์วิเคราะห์ไม่ใช่ข่าว เขาบอกว่าถ้าให้วิเคราะห์เนี่ยเชลซีน่าจะกำลังเครียดเรื่องการเงินจริงๆ เพราะว่าขนาดปีล่าสุดทำรายได้ไป สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ แต่ก็ยังขาดทุนสุทธิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านปอนด์ แถมยังซื้อนักเตะไป สอง ตลาดหลังสุดเนี่ย ห้าร้อย ล้านปอนด์ด้วย ยิ่งทำให้เจ็บหนัก แล้วก็ตอนนี้ทีมก็เสียเงินจากตอนที่โดนคว่ำบาตรไปเยอะตั้งแต่ยุคของเสี่ยหมีนะครับ รายงานบอกว่าถ้านับผลการขาดทุนก่อนหักภาษีเนี่ยตั้งแต่ก่อตั้งพรีเมียร์ลีกมา เชลซีคือทีมแรกเลยครับที่แตะหลัก หนึ่งพัน ล้านปอนด์ในเรื่องของคำว่าขาดทุน ฤดูกาลก่อนเนี่ยรายได้ในฟุตบอลยุโรปจริงๆก็ไม่แย่นะ ไปเจอมาดริดรอบ แปด ทีมใช่ไหม แต่รายได้บอลยุโรปก็หายไป สี่สิบ ล้านปอนด์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไปถึงรอบ แปด ทีม ต่างจากปีก่อนนั้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ไปถึงแชมป์นะฮะ รวมไปถึงค่าเหนื่อยนักเตะก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ เป็นปีละ สามร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์ เท่านั้นไม่พอ เชลซียังไปเสียเงินให้กับมารีนากรานอฟสกายาแล้วก็บรูซบัคเนี่ย เสียไปอีก สี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ครับ เป็นเหมือนกับเป็นเงินธรรมเนียมค่านายหน้าในการช่วยขายสโมสร สี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ ค่านายหน้าแพงมาก โคตรเยอะมากนะครับ เออ ก็โหเสียเงินตรงนี้ไปเพิ่มเติมอีกนะครับ คือคำนวณออกมาหมดแล้วเนี่ย เชลซีก็เสี่ยงต่อกฎ Financial Fair Play ของพรีเมียร์ลีกพอสมควร ย้ำว่าของพรีเมียร์ลีกนะ ของยูฟ่าเนี่ยยังน่าจะรอดอยู่ แต่ของพรีเมียร์ลีกเสี่ยงพอสมควร ที่ผ่านมาเชลซีรอดมาตลอดเพราะว่าขายเก่ง แต่ความท้าทายตอนนี้คือซัมเมอร์นี้จะขายได้เก่งเหมือนก่อนหรือเปล่า นอกจากนี้ไอ้เรื่องรายได้ matchday อ่ะเชลซีไม่เท่าอาร์เซนอลไม่เท่าสเปอร์เพราะความจุน้อยกว่า เชิงพาณิชย์ก็ไม่เท่าแมนยูลิเวอร์พูลแมนซิตี้นะครับเพราะว่าเชิงพาณิชย์แมนยูลิเวอร์พูลเขาขึ้น top อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ยังหาสปอนเซอร์มาแทนทรีไม่ได้ ยังหามาแทนเวลฟินตรงแขนเสื้อไม่ได้ทำให้ตอนนี้เชลซีต้องหาเงิน หกสิบ ล้านปอนด์สำหรับสปอนเซอร์หน้าอกกับแขนเสื้อให้ทันก่อนเปิดซีซั่นใหม่เหมือนที่บอกไปนะครับทางเดียวที่จะ shield ต่อ Financial Fair Play ได้คือต้องขายเท่านั้นไม่มีวิธีอื่นครับเชลซีหาสปงสปอนเซอร์ยังไงมันได้เต็มที่ก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ขายเนี่ยเงินมันเข้ามาทันทีแล้วก็ถ้าขายเนี่ยต้องขายให้เร็วด้วยนะเพราะว่ารอบบัญชีรอบหน้ามันคือวันที่สามสิบใช่ไหมครับวันที่สามสิบมิถุนายนต้องรีบขายให้เร็วด้วยนะซึ่งการขายพวกเด็กปั้นอย่างเมสันเมาท์จะช่วยเชลซีได้เยอะนะครับเพราะว่า มีค่าตัว แต่คอลัมน์นี้เขาก็วิเคราะห์นะครับว่าเมสันเมาท์ค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์มันก็หาคนมาซื้อได้แบบรวดเร็วไม่ง่ายนะ มันอาจจะต้องรอเวลาและอาจจะไม่ทันรอบบัญชี เพียงแต่ว่ามันก็ยังมีพวกคอนเนอร์กาลาเกอร์โอดอยลอตตาชีกพวกนี้พวกหลายๆคนที่เชลซีเป็นเด็กปั้นแล้วไม่คิดจะจะใช้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะทำเงินสักร้อยล้านปอนด์ก็พอช่วยเหลือทีมได้ นะครับเพราะฉะนั้น เป็นเรื่องที่บอร์ดเชลซีต้องคิดให้รอบคอบเหมือนกันเกี่ยวกับการจะซื้อนักเตะสักคนหนึ่งแพงๆนะครับเพราะว่าสโมสรก็ขาดทุนไปเยอะนะครับมีโอกาสโดน Financial Fair Play ด้วยซึ่งถามว่าถ้าโดนจะทำยังไงอ่ะถ้าโดนของพรีเมียร์ลีกผมว่าก็ต้องทำใจนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากให้คิดซะว่าแบบนี้แล้วกันให้คิดซะว่าเราก็ซื้อไปเยอะแล้ว ห้าร้อยล้านปอนด์จากสองตลาดที่ผ่านมาเราก็ซื้อไปเยอะเงินที่เอาไปลงทุนกับพวกอ่าเอนโซบาเดียชิลมูดริกโฟฟาน่าคูดิบาลีคูคูเรยาสเตอร์ลิงอะไรพวกนี้ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเหมือนกับว่าเราก็เอาเงินจากอนาคตมาใช้ล่วงหน้าถ้าจะโดนลงโทษเพิ่มเติมมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้จากกฎของ Financial Fair Play Premier League นะซึ่งดูแล้วอ่ะถ้าผิดมันก็เบื้องต้นมันก็คืออ่ะปรับงงปรับเงินมันคงยังไม่ได้ถึงขั้นแบบตกปรับแต้มอะไรพวกนี้ทันทีคือจะปรับแต้มมันต้องแบบผิดร้ายแรงมากๆไงนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจะโดนผมว่าก็ก็ต้องยอมรับคิดซะว่าเราก็ใช้เงินไป ไปเยอะแล้วแต่เดี๋ยวรอดูก่อนครับว่าบอร์ดเชลซีจะหาทางแก้เพื่อให้ไม่โดนอะไรเลยได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับแล้วก็เหมือนที่บอกไปต้องรอบคอบทางการเงินหน่อยนะถ้าเกิดจะซื้อเฟลิกซ์เนี่ยก็ ดูให้ดีว่าจะเป็นตัวแดงในอนาคตหรือเปล่าหรือบางทีถ้าจะซื้อเนี่ยกับเงินเจ็ดสิบล้านปอนด์ที่ผมบอกเนี่ยถ้าจะซื้อตัวรุกเนี่ยบางทีบอร์ดเชลซีต้องเลือกด้วยนะว่าคุณจะเอาหน้าต่ำแบบเฟลิกซ์หรือคุณจะเอาหน้าเป้าไปเลยเพราะว่าเชลซีตอนนี้ปัญหาคือการจบสกอร์แม่งสากกระเบือมากไม่มีใครยิงคมในแนวรุกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันจะเอาหน้าต่ำหรือจะเอาหน้าเป้ากันแน่นะครับอ่ะไปดูภาพการฝึกซ้อมกันหน่อยก่อนจะเจอกับเรอัลมาดริดนะครับข่าวดีก็คือเตียโกซิวากลับมาแล้วนะครับลูกพี่ของเรากลับมาแล้วในภาพการฝึกซ้อมเนี่ยได้เห็นซิวานะอ่าได้เห็น เอ็นโกโลกองเต้นะครับแล้วก็ได้เห็นเมสันเมาท์ด้วยนะครับเมสันเมาท์ก็กลับมาซ้อมได้นะครับซึ่ง เดี๋ยวต้องรอแฟรงค์ลัมพาร์ดให้สัมภาษณ์กับสื่อวันนี้นะครับว่าใครจะลงเล่นได้บ้างคือกองเต้ลงได้อยู่แล้วเพราะว่ากองเต้ไม่ได้เจ็บแค่พักเฉยๆแต่ซิลวากับเมาส์เนี่ยคือเพิ่งหายเจ็บกลับมาต้องรอดูว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับสำหรับสองคนนี้เดี๋ยวรอ confirm จากปากของแฟรงค์ลัมพาร์ดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ มาดูเรื่องของโค้ชกันหน่อยดีกว่านะครับกัปตันเดฟของเรานะฮะเซซ่าอาสปิลิกวยตา ออกมายกย่องเลยครับ ยกย่องลุยส์เอนริเก้นะครับเออนะครับเขาก็โดนสื่อถามนะครับว่าคิดยังไงกับลุยส์เอนริเก้นะครับพี่เดฟที่เล่นทีมชาติสเปนกับเอนริเก้มาก่อนเขาก็บอกว่าไอ้เรื่องกุนซือถาวรใหม่เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของบอร์ดบริหารที่จะไปพิจารณาซึ่งเราก็ต้องไว้วางใจให้สโมสรเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเราจะได้เห็นว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนที่ผมรับใช้ทีมชาติสเปนเนี่ยช่วงที่ดีที่สุดของผมคือตอนมีลุยส์เอนริเก้เป็นกุนซือเลยนะเออเดฟบอกแบบนี้เลยว่าช่วงที่ happy กับทีมชาติที่สุดก็คือตอนที่มีเอนริเก้เป็นโค้ชเอนริเก้เป็นคนที่มีจุดยืนชัดเจนเขาแน่วแน่กับแนวทางที่อยากจะเล่นแล้วก็การทำงานในแต่ละวันด้วยเอนริเก้เป็นคนจริงจังมากแล้วก็เป็นคนที่ไม่ปิดบังความรู้สึกของตัวเองนะครับก็พี่เดฟช่วยชมขนาดนี้เดี๋ยวมารอดูว่าบอร์ดเชลซีจะใจอ่อนบ้างหรือเปล่านะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าเอาเอนริเก้มาจะทันได้เล่นกับเดฟไหมเพราะว่าสัญญาเดฟซัมเมอร์นี้จะเหลือปีเดียวแล้วก็เชลซีมีโอกาสปล่อยพี่เดฟสูงมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะว่าแบ็คขวามีริสเจมแล้วก็ไปซื้อมาโลกุสโตมาแล้วไงเออผมเลยมองว่าพี่เดฟอาจจะย้ายออกจากทีมค่อนข้างสูงนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของเอนริเก้เนี่ย มีข่าวหนึ่งที่ต้องกรองหนักครับจากฟิชาเคสนะครับความน่าเชื่อถือน้อยนะครับ tier สี่ tier ห้าแต่ผมเอามาฝากก่อนละกันแล้วก็ช่วยกรองให้ว่าต้องฟังหูไว้หูเขาบอกว่าถ้าเอนริเก้จะคุมเชลซีเขาขอบอร์ดเชลซีสามข้อข้อแรกคือต้องให้คุมทีมยาวๆไม่ใช่สั้นๆไม่ดีแล้วก็มาปลดข้อที่สองอยากลดขุมกำลังตอนนี้อยากคุมทีมแบบจำนวนไม่เยอะเกินไปอยากเอาแบบว่าบริหารจัดการง่ายๆนะครับแล้วก็เชลซีก็น่าจะโอเคเพราะอยากขายนักเตะทำเงินแก้ Financial Fair Play อยู่แล้วและอย่างสุดท้ายก็คือขอสองตำแหน่งหนึ่งขอกองหน้าที่มีความคล่องตัวสองขอกองกลางตัวรับมายืนคู่กับเอนโซเฟร์นันเดสส่วนกองหลังกับประตูเนี่ยทางเอนริเก้พอใจแล้วไม่เอาเพิ่มเติมแล้วก็ฟังหูไว้หูนะครับเกี่ยวกับข่าวนี้นะครับ ปิดท้ายกันที่อันนี้สั้นๆแล้วกันครับจอห์นเทอร์รี่ครับสรุปแล้วไม่ได้ขึ้นมาร่วมงานกับแฟรงค์ลัมพาร์ดที่เชลซีชุดใหญ่เพราะว่าเมื่อคืนนี้เลสเตอร์แต่งตั้งดีนสมิธเป็นกุนซือชั่วคราวจนจบซีซั่นซึ่งจอห์นเทอร์รี่ที่เคยทำงานกับดีนสมิธที่วิลล่าเนี่ยก็ตามไปสมทบกันที่เลสเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นจอห์นเทอร์รี่ก็จะเป็นผู้ช่วยโค้ชเลสเตอร์ด้วยนะครับจนจบฤดูกาลนะครับก็ขออวยพรให้กัปตันทีมของเรากัปตัน เจ ที โชคดีทำหน้าที่ให้ดีที่สุดละกันนะครับก่อนจากไปนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับเริ่มจาก Kodcool Perfume นะครับใครกำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันมีโค้ดส่วนลดจากช่อง Peter Boat ด้วย ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับใน Shopee นะครับ ใครกำลังหาโรงเรียนดีๆ ต้องไปที่นี่เลยครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ผมทิ้งลิงก์รายละเอียดทั้งหมดไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ใครกำลังมองหารถดีๆนะครับ ก็ต้องนี่เลยครับ Suzuki สวิฟท์ จี แอล เน็กซ์ นั่นเองนะครับ มาพร้อมออปชั่นเต็มสุดๆเลยนะฮะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย